ระเบียบ
5 6
เข้าแถวด้วยครับเข้าแถวด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวงงว่ะนับไม่ถูกเขาแถวว่ะเร็วนับยอดเร็ว
งามๆก็ได้
เอางาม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 มันตรงหน่อยนะเออไหววะว่าท่านจะได้ไปลงในนั่น แล้วเดี๋ยวนับยอดก่อนเฉยๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9
ได้โอกาสพอดี ใครปวดฉี่เวลาฉี่ปล่อยเลย
ไม่ใช่ติดหมวกด้านบนอ่ะ
ลืมร้อน ได้ของผมแล้วนะผมนี่อีกอันนึงอ่ะผมมีสองอันอีกอันนึงใครเอาไปวะ
ตายแล้ว
ผม
ได้เหรอ
พี่ผมไม่มีพี่ ขยายไซส์เลยผมมีเสียงไม่รู้อ่ะซื้อมาจากไหน
เซเว่นไง
โอ้ยอย่างนี้ต้องเซเว่นมีเหรอ
29
29เลยอ่ะ แถวบ้านหาไม่มีอ่ะต้องไปซื้อโลตัส
เดี๋ยวซื้อติดรถมาตั้ง10 ตัว เฮ้ยมันยังอื่นแล้วอ่ะ
ไอ้กล่องละ3 ตัว
ต้อง ลายมือสวยไม่เขียนได้ลายมือสวยอ่ะ ราชการครับ
โอ้ ถอดไม่ออกเลยนะ
เขียนว่า
ก็เขียนไป
ครับเลยครับเลยครับ
มา
ไม่ต้องกลัวครับเปียกทุกคน
นี่300
ใครชื่ออะไร อะไร
เซเว่นเซเว่น
ซื้อใหม่แล้วเนี่ย เช้าอ่ะ
วิดีโอไปยืนข้างนอก
เดี๋ยวเอาใบออก
ไม่ได้ไม่ได้
เอาไม่ดี ลดความเบาดี
เอาเข้ามาใกล้ๆเลย
โมา
ครับ
รวมหน่อยรวมหน่อยเร็ว
มาแล้วมา
ช่วยกันหน่อยเร็ว
นอนพื้นนี่ อันนั้นพระองค์ไหนใช้ครับ
มันรอนะ
รวมหน่อยครับรวมหน่อย
ใครเป็นผู้นำเนี่ย
พี่แคน
เข้ามาข้างหน้าเข้ามาข้างหน้า
ไม่ต้องใส่ถุงหรอก
มาล่างเลยครับผมตัวเล็ก
ครับกลับนะ
ไม่ต้องใส่ถุง
เราเอาขนมาทำไม
ก็จะแทบไม่ทำมา
ทำบุญครับ
เดี๋ยวทำบุญต้องอยู่บนเขา
นี่แหละได้บุญดี อะไรอย่างเงี้ย
จะต่อกันมาครับบุญ
อันนี้เอามากับรถเหรอ
ครับผมใช่ครับมารถครับ
มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะ
มอเตอร์ไซค์ครับ
ผ้าด้วยครับผ้าด้วย
เลยครับ
ผ้า มาก็ เออผ้าถุงผ้า
ช่วยกันยกลงมา
เดี๋ยวจับ
แต่ด้านมันจะเปียกนิดนึง
จับจับ
จับ
เปียกหูอยู่ลง
นี่ครับ
นี่ด้วยอันนี้
จับด้วยกันลูก
จับจับจับ
ยัง
จับ
เปียก ด้วย
ตักได้ครับตักได้
ตัวเล็กรับเลยตัวเล็กรับออกไปนู่น ส่งให้
เอาว่าแห้งเฉยเลย ตัวนึง
ยังไม่ไหว หนักน้ำ
อ๋อพอดีอันนี้ส่วนของที่ทำงานกับที่เป็นที่ตลาด
อ๋อโอเค
เอากระเป๋ามาแจกนะหลวงพ่อมีเหรียญ เหรียญหลวงพ่อรุ่นนี้นี่นะอยู่ในกระเป๋า เก็บให้ดีเพราะว่า หลังเหรียญนี่จะมีจีวรหลวงพ่อผืนแรกฝังอยู่
ใส่ทองเหรอหลวงพ่อ
15 ปีลูกจีวร
ทุกคน
กระเป๋าเนี่ยเอาไว้ใส่สลึง50สะสมบุญ
ใส่แบงค์พัน
รับทุกคนเลยรับทุกคนเลย
หนูเอาไปเผื่อครูที่โรงเรียนได้ไหมคะเขาฝากมา
ไม่เป็นไร
ผู้หญิงก็เดี๋ยวผู้หญิงเขาวางไว้
วางไว้วางไว้วางไว้
ผมคุกเข่าแล้วผมคลายไม่ได้
มันกล่องมันกล่อง
ก็ห้อยเลยครับได้แล้วออกได้แล้วออก
เดี๋ยว
ผมคุกเข่าแล้วผมคลายไม่ได้
รับแล้วก็ห้อยกันเลยครับ
เราคนนี้เลยครับ
ไม่ได้ป่ะ
ลูกเดี๋ยวไป กินกาแฟกันก่อนนะแก้วแล้วค่อยไป
ใครไม่ได้
ได้ยัง
ได้แล้วครับ
ก็ได้ยัง
ตากล้องยังไม่ได้
ของเลยดีไหมเนี่ย
ได้
ของเลยดีกว่า
มันจะมี
เลยนะว่าจะให้หลวงพ่อเจิมเจิมไม่ได้เลยรถเพิ่งซื้อมาใหม่
ถ้าฝนไม่ตกนี่จะให้เจอวันนี้ต้องคุยเวลาหลวงพ่อว่าหลวงพ่อจะเข้ากรุงเทพด้วยครับ
จะสั้นได้ยาวได้จะมีปุ่ม
อยู่เนี้ยครับ
ยกเข้ามาเลยมาบ้าง
ได้ทุกคันใช่ไหม
จะเจอเขาจะเจอโอเคเลิกดีด้วย
นี่ไงแค่รู้นะรถไฟจะเจอเข็นไปเลยครับ
ปากกาใครเอ่ยปากกาใคร ปากกาใคร
ส่งพี่เคนไม่ใช่เหรอ
ใช่ป่ะไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
โชว์หน่อยโชว์หน่อย เออ มาของจริงนะครับ
ไม่มีขาย
ไม่มีขาย
แจกฟรีเลย
มาเอาถึงที่ได้
ไม่ขายไม่ขาย
นี่ครับ เหรียญครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
รอบที่แล้วมาเป็นล็อกเก็ตครับ รอบนี้เป็นเหรียญครับ ล็อกเก็ตกับที่ข้อมือ
ผมก็ไม่รู้ว่าครับ แต่ ดีมากเลยอ่ะ ได้เหรียญกลับไปทำบุญด้วย สุโขย
ใครที่ไม่ถ่ายใครที่ไม่ได้ตรงนั้นนะครับถ่ายรูปกันมาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปหลวงพ่อก่อนถ่ายรูปหลวงพ่อก่อนเอ๊ะ มาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
นั่งข้างก็ได้ครับผม
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเร็วถ่ายรูปก่อน
ไปแล้วอ่ะ
นั่ง
เลยนั่งเลย ยาวสูงไปขึ้นหัวเด็กเขาดิ
โอ้โหเอก
เราเลี้ยวติดต้นฝนหรือเปล่าเนี่ย
ครับเชิญครับฟังเลย